ใหญ่ยาวอยู่จ้า ใบก็งามเนาะ พันธุ์พิกุลทอง พิกุลทอง บอกอย่า โอ้เอาเบิ่งมากมัน พิกุลทองจ้า พี่แมว หาที่หาไปเบิ้งพัน อัน เจ้าพยักเนาะอันนี้ปลานี่แมวบ่ได้ไถ บ่ค่อยงามเท่าใดครับปลูกห่างอีก ทางนี้พิกุลทองเนาะ ปลูกห่าง แล้วก็ใส่ อัน ผักขึ้นไส้ไว้เนาะแล้วก็ เมื่อเช้านี่แมวซีดยาฆ่าหญ้าเบิ่งกำลังแห้ม ยาฆ่าหญ้าตรงกลางค่ะทางข้าง ทางไกลต้นมันยายแมวก็ที่ทอดเอาเนาะ เพราะว่ามันมีผักขึ้นไส้เนาะ โอ้เบิ่งมุมสูง แมวให้มุมสูงจ้า เห็นไหมเป็นยังได้ มุมสูงจะมุมสูงมะระจีน มะระจีนมี2,000เนาะลองปลูกเบิ่งเจ้าพยัคฆ์อันแปลงนี้บ่ได้ไถค่ะ ไม่ได้ไถเลย ปลูกรักษายากเลยเนาะ บ่ได้ไถ นี่พันธุ์เจ้าพยัคฆ์ เจ้าพยัคฆ์อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนั้นอีกค่ะ ตรงที่ปลูก ดินได้ไถเนาะมันที่งามงามกว่ากัน ปลูกที่หลังงามกว่าค่ะต้องไถดินเนาะ ถ้าแบบบ่ไถนี่รักษายากเลยจ้ะ ต้องหดน้ำก็ทุกมื้อ ดินมันแห้งไวเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ เนี่ยเรียกว่างามบ่ งามบ่คะเนี่ย เจ้าพยัคฆ์ ดินบ่ได้ไถเนาะ ห่าง3 เมตร ระวังเสาเนาะเสาไม้สางค่ะเบิ้ง เดี๋ยวจะแม่พาไปเบิ้ง เสาไม้ฮวกนะ อุ้มพันดินไถ ค่ะอันนี้เป็น เสาไม้ฮวกเนาะเสาน้อยเห็นบ่ แปลงหนึ่งประมาณเมตรครึ่ง เมตร 70เมตร 80นี่นะคะระวังแปลงเนาะ ระวังแถวของเบิ้ง ทีค่ะจะงาม แปลงนี้ดินได้ไถค่ะดินได้ไถวะ เดี๋ยวจะไปเบิ้งข้างในนี่อันนี้เป็นเจ้าพยัคฆ์เนาะ ปลูกที่หลังแปลงนั้นค่ะแต่หักงาม ดิน ทีเบิ้ง โอ้ งามจังค่ะเบิ้งมากมัน ต้องไถดินเนาะเนี่ย มากกว่า นี่ หมากกำลังเป็นมาทางนี้ นี่เห็นปะ จ้ะ หมากน้อยๆ หมากใหญ่แล้วค่ะ โอ้ มีพันเจ้าพยัคฆ์เนาะ นี่ค่ะ เจ้าพยัคฆ์ งามดีนะ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ฉีดยาหญ้าไปแล้ว ไงยาวดีปะเนี่ย เราต้องคอยเบิ่งเนาะ เวลาอันหมากมันสิค้างกับยอดกับ อันเฒ่ามันสิเคี้ยวเอาเนาะเนี่ย งามบ่คะ สวยงามค่ะ สวยงาม ใกล้จะได้เก็บแล้วเนาะ ดี มากดีค่ะ มากดี นี่มาก นี่ค่ะ มีมาก เบิ่งยอดว่ะ เบิ่งมุมสูงทางนี้ เป็นจังได๋ งามบ่คะ งามค่ะ หดน้ำบ่ามื้อ หดเว้นมื้อ เว้นมื้อ มัน อันนี้อะ แต่แปลงที่บ่ได้ไถหั้น ยังไม่หดเกือบทุกมื้อเนาะ แห้งไวจะแห้งไว อันนี้มันถึงที่เนาะ ถึงที่แล้วก็งาม บ่ค่อยแห้งค่ะ เบิ่ง มากอะเฮีย มาก เบิ่ง ยายแมวหว่านเลยปุ๋ยอะเฮีย หว่านทางนี้เด้อ หว่านใส่ดินทางกลางเลยค่ะ แล้วก็หดน้ำใส่น้ำพุงห้าหูค่ะ เบิ่งความห่าง อันละเชือกหลังก็คืบเดียวสิเลยนะ คืบเดียวจ้า คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะ ยายแมวพามาเบิ่งมะระ มะระจีนพันธุ์ อันนี้พันธุ์เจ้าพยัคฆ์เนาะ เพราะว่าเหลือจากคุณมาปลูก เขาเบิ่งว่ามากอันเจ้าพยัคฆ์กับพิกุลทองอันไหนสิงามกว่ากัน ใกล้สิได้เก็บแล้วค่ะ เบิ่ง ทางนี้จอดกันแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะ ถ้าอยากรู้ว่าไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ